สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามีกล้องมานำเสนอนะคะ เป็นกล้องสี 24 ชั่วโมง แถมยังเปิดไฟได้ด้วยนะคะ จะเป็นกล้องตัวไหนเราไปดูกันเลยค่ะ
เจ้ากล้องตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Tiandy TC-C32QN มันทำอะไรได้บ้าง เราไปดูกันเลยครับ
กล้องตัวนี้นะคะมีความละเอียดถึง 2 ล้านพิกเซล
เจ้ากล้องตัวนี้ยังรองรับ Color maker สามารถมองเห็นภาพสี 24 ชั่วโมงแม้ในพื้นที่แสงน้อย
และยังสามารถเปิดแสง white light นะคะ แทนแสงไฟได้ สว่างจ้าชัวร์ๆเลย
ถ้าไม่อยากเปิดไฟตลอดเวลาเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาพขาวดำได้ แล้วเปลี่ยนเป็นภาพสีเมื่อมีการตรวจพบการเคลื่อนไหว
ใครทำลับๆล่อๆตะคุ่มตะคุ่มกล้องตัวนี้มองเห็นชัดเจนปลอดภัยแน่นอนค่ะ และถ้าเกิดความเคลื่อนไหวขึ้นมาในพื้นที่ที่เราตีกรอบไว้นะคะ เราสามารถยิงไฟใส่เตือนผู้บุกรุกได้อีกด้วย แถมตัวนี้ราคาย่อมเยากล้อง Tiandy มีไมค์ทุกตัวฟังเสียงชัดแจ๋ว คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ
ได้เห็นกันไปแล้วนะครับกับกล้อง Tiandy TC-C32QN ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล
มองกลางคืนสว่างชัด มีไมค์ในตัวคุ้มค่ามากๆ
ถ้าหากท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.samcomsecurity.com และอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ